โอ้ยตื่นเบิด งาไม้แห้งปิวเจิดลงมาเขาก็ตกใจเบิดว่ามันอีหยังบินเสิร์ฟลงมาใส่หัว ย่างไปก่อน ย่างไปถ่ายสวนแต่ว่าใส่เสื้อสีแดงนี่ดอกพี่น้อง เบ้าเขามาในผู้เดียวอยู่ในป่านี่แหละแต่ว่า ใส่เสื้อสีแดงอยู่ โอ้ยลืมเอาแว่นตามา หนีตาเบิ่งเอาได้อยู่นี่โอ้ย ตาแนมบ่เห็นหง แม่นอีหยังล่ะจุกุอยู่นั่นมึงมึงมึง คือเห็ดนางรมทองแท้อุ้ยอีหลี เห็ดนางรมทอง ว้าย แม่นบ่คอยเดาเอาอุ้ยอีหลีว้ายคืองามแต่พี่น้อง ว้ายเห็ดนางรมทอง กำลังขึ้นบักงามมิ่งกอเดียวปาด ตาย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 อยู่ท้ายสวน ถ้าโชคดีก็สิยั่งเด้อโชคบ่ดีก็ไอ เขาเรียกอะไรล่ะไอ้ไอ้นั่นจะมากินนั่นน่ะ เขาเรียกอะไรกวางป่าจะไม่กินเด้นี่ ว้ายขอย่างทะเลอะทะล่าเขามานี่ มึงดูล่ะเออคือดีแต่พี่น้องมือเนี่ย ป้าดเห็ดนางรมทอง ใส่จะใส่อีกขอนแนวนี่มันสมควรจะเกิดหลายๆเด้ ย่างไปต้องใส่อีกนอ เดี๋ยว ข่อยคือสิข่อยคือสิบ่ทันได้กล้าเอาดอกมืออื่นซะบ่ มืออื่นสิได้เข้ามาใหม่อีก ถ้าคนบ่มาหาคนสิบ่กล้าเข้ามาดอกถิ่นของข่อยพี่น้อง อือ นี่ มันที่ข่อยเนาะบ่มีผู้ใดกล้ามาดอกปาด ลาลาพี่น้องละเป็นกีมเป็นกีมอยู่เขาท่านไหนนี่จับเนี่ยเขาแตะหน่อยอืม เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้พ่อใหญ่เบิ่งก่อน อืม งามมีกอเดียวสิว้ายนี่กอนึงพี่น้องพี่น้อง ว้าวว้าวว้าวพุ่นน่ะขึ้นบักสูงพุ่นสองกอ พุ่นน่ะ เอาคือเป็นจังซี่บัดนี้แม่นอยู่ติ นางรมทองอีหยังคือสิเป็นจังซี่แม่นอยู่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามป้าเอ็มโอ้โอ้พี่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 แตกปะตุดปะติดออกมาพี่บักหลายเลย แม่งนี่ นางรมทองอีหยังคือสิเป็นสั้นกีมกันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามป้าเอ็ม แต่ว่าลักษณะมันก็คืออยู่ได้พี่น้องเอาคือเป็นจังสั้น ปาดมันแม่นอยู่ติ เดี๋ยวต้องบอกป้าเอ็มแล้วโอ้ป้าเอ็มสิมาหาบ่เนาะแต่เก่าเรามาหาตลอดนั่นล่ะ แต่ว่าเบิ่งติละพี่น้องละ ว้ายพุ่นน่ะ มันคือแบบเป็นอันนั้นเป็นก้อนกันจังซั่นน่ะนะดอกบ่เป็นดอกไผ่ดอกมันคืออยู่อัน ติดเฮียนเด้ แต่ว่าเฮาก็ต้องทาเบิ่งเนาะว่า มันสิเป็นจังไดว้ายคือเป็นจังซี่พี่น้อง ปานว่ามิมว่าหยัง อืม เอาคือเป็นสิ ก่อเพิ่นงามงามข่อยว่าแม่นอยู่ดอกเดี๋ยวข่อยสิถาเบิ่งนี่มันก็แม่นนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันอาจสิบ่แบบว่าเขาเอิ้นหยังเหรอ มันบ่สมบูรณ์ติเหรอมันคือเป็นจังซี่ มันเป็นก่อร่วมกันจังซี่อันแบบดอกมันบ่ขยาย อืมมันหยังบัดนี้ เอาละนี่ คือเป็นสัตว์ สามก่อเฮ้ยสามก่อสิก่อกำลังเลี้ยงขึ้นแสดงว่าถ้าฝนตกน้ำนำมานี่บ่ว่าได้นี่อุ้ยพี่น้องคือเป็นตาย่านแท้ละต้นนี่ปาดขนาดอยู่ในกล่องได้นี่พี่น้อง บักใหญ่หนึ่งได้นี่พี่น้องข่อยบ่ได้ ให้หมู่เจ้าเห็นอัน บ่กล้าอยู่กับมันเป็นไม้แห้งมันนะอุ้ยถ้ามันอันอันนี้คือสิเป็นตาย่านแท้ เสียงอิหยัง <coughs> เสียงอิหยังคือเป็นตาย่าน เสียงสัตว์ติอิหยังเฮ้ย อิหยังมาลีอยู่นี่คือดีแท้ คุณน่ะเห็นบ่ ก็หลุดอีหลีดอยู่ หนีมาจากเฮียนไก่เติบรีบลีรีบลีพูนนี่มาหอดถ่ายสวนแล้วปะนะ ถ่ายที่กับของ เออ ป้าเจิมเอ้ยป้าเจิมพันว่าป้าอันนั้น ป้าเอ็มสิมาหาข่อยบ่เนาะเดี๋ยวข่อยสิไปหาแล้วอีกอยู่ข่อยก็ไปหาแล้วดูอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิมาบอกเป็นผู้บอกข่อยหันนะว่าเฮ็ดอันนี้กินได้เด้อรถ <laughs> เพิ่นก็มาบอก อืม เดี๋ยวข่อยข่อยแพงไว้ข่อยบ่เอาข่อยให้มันบานให้เฮาแน่ใจแล้วก็ให้มันใหญ่กว่าเดิมหั้นเนาะ มื้ออื่นนี่มันสิใหญ่บ่นอ หรือมื้อฮื้อ ข่อยคาดว่า ต้องจดบันทึกไว้และย่านย่านอัน ย่านลืมนะย่านลืมมาเพราะว่านี่ข่อยบ่ได้เข้ามาด้านหลังนี่มือ สองมือมั้งบ่ได้เข้ามาเพราะว่าข่อยไปด้านหน้านะพี่น้องถ้าไปด้านหน้าแล้วบ่ได้อ้อมมาด้านหลัง มันระยะทางมันไกลข่อยเมื่อย อืม อันคือว่าถ้าตั้งใจมาด้านหลังก็คือว่า ถ่ายคลิปให้มันเพียงพอโลดนะ ถ่ายคลิปมาลางทีก็ให้ได้สองคลิปสามคลิปโหลดจังซี่นะพี่น้อง แล้วก็ ว่าอีหยัง ขี้ขันดอกที่เบิ่งอ้อ ขนาดสีดสเปรย์แล้วเลี้ยวมาแตะไกลเนาะวันมันอีหยังรูรูมาใส่แล้วโอ้เห็ดตัวนั้นวะเห็ดนางรมทอง ดินแดนทอง นกมัน จิกต้น นกจิกต้นไม้พี่น้อง เป็นหูชโวชเวเลย อืม ดีแต่ละเนาะ โอ้ต้นไม้ใหญ่เป็นร้อยปีมันนี่ก็ว่า บ่ร้อยปีก็บ่ใส่ก็ใกล้เคียงมื้อแน่ นี่แค่อยู่ในกล่องถ้าอยู่ในโตอีหลีเนี่ยบ่เห็นจริงๆน่ะบ่ ใหญ่คักพี่น้อง ประมาณ สองคนโอบอืมสองหรือสามพุ่นละพุ่นน่ะพุ่นนะเบิ่งรอบด้านครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อืมมีแต่ต้นไม้ใหญ่พี่น้อง พุ่นอ่ะเจ้าเบิ่งลักษณะเงามันโหลดพี่น้อง เออ ถ้ามีเห็ดก็สิบ่ว่าดอกเห็ดเกิดได้ไหม ย่างมาเว้าผู้เดียวอ้อมๆอยู่เบิ่งดู ใส่ละอัน เขตแดนข่อยว่า ย่างไปกันให้มันสุดมัน สาวก็ดู ใส่ละฮะ อยู่หมองใดล่ะตอหลุดหมองใส่ล่ะ ใส่ละตอ เออสิอยู่เลาะเลาะเลาะติน นี่ละที่ พ่อใหญ่ยังห่างอยู่อย่าไปเลิกเด้แม่ใหญ่นั่น อย่าไปเลิกเด้ว่าซั่น เลิกบ่เลิกข่อยก็มาจนสุดสุดเทีย โอ้ไปทางเป็นทางยางแล้วพี่น้องละเบิ่ง เป็นทางยางข่อยสิได้มาตัดอยู่เด้นี่ หกหลาย สิได้มาตัดออก แต่ว่า สิมาบ่วะ มันก็อัน มันไก่พ่อใหญ่พ่อใหญ่สิบ่ได้ยินนะ อยู่ผู้เดียว ไก่โพดข่อยย่างขึ้นเมียกัน นี่ก็บอกว่าห้ามล่าสัตว์เห็นบ่นี่ ป้ายติดเพ้อบ่เด้อห้ามล่าสัตว์เห็นบ่พี่น้องพ่อใหญ่ติดไปพ่อใหญ่ว่าเสียมาติดไว้อีกหลายอยู่บ่ซั่น แต่ว่าถ้ามันมาเขตบ้านข่อยมันปลอดภัยสัตว์นี่พี่น้องลมเย็นเข้ามาโลดเพราะคนหักสัตว์เนาะ เออเข้ามาโลดรอดปลอดภัยบักหลาอีหลาเข้ามาโลดเด้อ ถ้าเกิดมีคนขาคนแท่งไล่เข้ามานี่แล่นเข้ามานี่โลด ข่อยสิคุ้มครองหมู่เจ้า ให้ปลอดภัย ดินแดนของข่อย ดินแดนแห่งความร่มเย็นตัว เข้ามาโลด เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นละเด้อ ข่อยสิมาเบิ่งเห็ดเด้อปกปักรักษาเห็ดให้ข่อยในเด้อเห็ดเอ้ย เดี๋ยวฉันจะกลับมาดูเจ้าใหม่นะ ไปเบิ่งเสื้อส้มอีกจักรอบกันดอก อันซ่อนหลาย สิได้ไปหาป้าเอ็ม สิได้เฝ้าอัปโหลดไปเลยไปหาป้าเอ็มเที่ยแล้วมาหาเฮา สิได้บอกเฮาท่านนะนะพี่น้องก่อนมันสิบานนะ แม่นบ่ เออก่อนมันสิบาน มึงเนี่ย <laughs> อยู่ต่อเห็นว่าล่ะพี่น้อง เลี้ยวเห็นมาแต่ไกลเลี้ยงเออหืออยู่ปะเนี่ย ก็งามตัว เออ เป็นเกาะเป็นเกาะอยู่เนาะโอ้ย ขาเพิ่นก็แม่นอยู่เด้ล่ะ ซอยซ้ำให้น้ำใจสิ ที่แต่ว่าดอกเขาเนี่ยดอกน้อยหน่อยละ มันอันแห้งแล้งติ คือบ่แห้งนะฝนตกมือเว้นมือ แต่ดีใจขอบคุณเด้อหลายเด้อ ที่ให้เฮ็ดกิน ขอบคุณพระเจ้า ค่อยสิได้อันนั้นกัน มาฮอดแล้วก็สิได้ตัด ตัดจักหน่อยก่อนเออ ฮ้อนหวย จังไดก็มาเห็นแล้วก็สิตัดจักหน่อยซะเถอะ